ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาฮานอยมาลงให้อีกเหมือนเดิมนะคะเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศ เวียดนามนะคะ เป็นการคิดคำนวณ ตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ อันนี้จะเป็นฮานอยเมื่อวานนี้นะคะเนาะฮานอยเมื่อวานนี้นะคะ อันนี้คือฮานอยเมื่อวาน เมื่อวานนี้นะคะออก994เลขล่าง04นะคะ เลขล่าง04นะคะ ที่นาคได้พูดบอกประจำนะคะก็คือหลักศูนย์นะคะ ศูนย์เนี่ยคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าคือนาคชอบแล้วนาคก็จะบอกวิธีการ เขาเรียกว่าอะไรสูตรเปรียบเทียบอะ ของยี่กี หวยฮานอยหวยลาวก็ดีเนี่ยค่ะ วันที่ออก651เลขล่าง05นะคะ แล้วเมื่อวันก่อนนะคะก็คือออก58875แล้วเมื่อวานนี้นะคะออก99401ที่นาคบอกว่านาคชอบตามศูนย์นะคะ ส่วนมากแล้วถ้า ตามงวดหนึ่งไม่มางวดสอง โอกาสที่จะมาก็คือมีมากนะคะ แล้วเมื่อวานเนี่ยค่ะศูนย์มันก็คืออยู่ล่างนะคะออก01ค่ะปังค่ะ นาคเป็นคนที่ชอบศูนย์นะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วก็คือรวยค่ะ <laughs> นี่ค่ะเดี๋ยว แล้วก็ของวันนี้เดี๋ยวนะคะ คือวันนี้จริงๆแล้วนาคลงสายนะจริงๆวันนี้นาคว่าจะไม่ลงนะคะเนาะ นาคก็คิดว่ามันเยอะแยะมากมายหวยอะ หวยรัฐบาลไทยเดี๋ยวก็มาแล้วก็มาฮานอย วันนี้จะหวยเยอะ หวยรัฐบาลไทยก็ตามที่นาคทำนะคะเนาะ นาคก็ไม่รู้นะคะคือนาคก็ทำตามสูตร มาแบบนั้นนาคก็ทำไปแบบนั้นนะคะเนาะ นี่ค่ะ เมื่อวานออก650เลขล่าง27เดี๋ยวดูนะคะ แล้วงวดก่อนนู้นนะคะ งวดที่ออก076เลขล่าง48ที่นาคบอกว่านาคชอบตามศูนย์นะคะ ถ้ามันไม่มาในงวดที่2แล้วงวดที่3ยังไงมันก็ต้องมานะคะ เมื่อวานนี้ ปังค่ะรวยค่ะ ศูนย์นะคะเนาะแต่เป็นศูนย์บนนะคะ แล้ววันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือของนอยปกตินะคะเนาะเมื่อวาน พิเศษก็ศูนย์แล้วก็ ปกติก็คือศูนย์เหมือนกันนะคะเนาะ พิเศษศูนย์แล้วก็ปกติก็ศูนย์นะคะนาคถึงบอกค่ะว่าจริงๆแล้วนะคะ จริงๆแล้วคือสูตรเทียบเนี่ยคือมันไม่ยากนะคะเนาะแต่ขอแค่ว่าให้จับจุดได้ แต่นาคอะ แต่นิสัยนะคะนิสัยส่วนตัวของนาคนะคะนาคเป็นคนที่ชอบศูนย์นะคะ เป็นคนที่ชอบศูนย์มากๆถ้าศูนย์มันมาในลักษณะที่นาคบอกนะคะตั้งหลักแล้วก็เตรียมไว้เลย <laughs> ตั้งหลักแล้วก็เตรียมไว้เลยนะคะตั้งหลักแล้วก็เตรียมไว้เลย ตั้งหลักแล้วก็เตรียมไว้เลย นี่ค่ะ แล้วก็ของนอย เดี๋ยวประกบกันก่อนก็ได้ แล้วเมื่อวานนี้นะคะ ของนอย นอย VP นอย VP เมื่อวานออก691เลขล่าง02นะคะเดี๋ยวนะ9 9กับ6อันนี้2กับ7เข้า2อันนี้3กับ1ไม่มี อันนี้6 9อันนี้0 6 9 6 9อันนี้5กับ7อันนี้หลุด ดูนะคะ อันนี้คืองวดที่ออก570แล้วเลขล่าง54ที่นาคบอกว่า นาคเป็นคนที่ชอบศูนย์นะคะถ้าจะตามคือจะตามลักษณะอย่างนี้นาคบอกไปเลยไม่เกิน1งวดถึง2งวดยังไงก็ต้องมาค่ะ เพราะว่านาคเทียบจากสูตรของยี่กี่นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วฮานอยมันจะออกคล้ายๆกันกับยี่กี่มากๆเลยนะคะเพราะว่านาคคือจะพูดบอกเพื่อนๆพี่อยู่ตลอดคือนาค ได้แบบไหนนะคะหมายถึงว่านาคได้คะแนนมาแบบไหนนาคก็บอกนะคะเนาะ คือนาคจริงๆนาคเป็นคนที่ชอบศูนย์มาก ถ้างวดไหนที่ไม่มีศูนย์นะคะคือนาคก็ไม่นะ ถ้างวดไหนที่มีศูนย์นาคก็คือตามแล้วนาคบอกไว้เลยคือไม่เกิน1งวด2งวดยังไงศูนย์ก็ต้องโผล่นะคะเนาะอันนี้คือมันเป็นหลัก คล้ายๆกับแบบว่า เหมือนเขาคิดคำนวณไว้แล้วอะแต่เราแค่มาจับจุดให้มันได้แค่นั้นเองแต่เราแค่มาจับจุดให้มันได้แค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคือจริงๆแล้วนาคอะ จะเป็นคนที่ชอบดูมากๆ ชอบดูนะคะชอบดูยี่กี่ ถ้ารอบไหนของยี่กี่ออกนะคะที่มีศูนย์นาคก็เตรียมตัว ใช่เตรียมตัวที่จะรับคะแนนนะคะ คือวันหนึ่งนาคนั่งดูแค่นั้นแหละถ้ารอบไหนที่ไม่มีศูนย์นาคก็ไม่นะคะ นาคก็ไม่เอามา แต่ถ้ารอบไหนนะคะแต่ถ้ารอบไหนที่มีศูนย์นะคะแต่ถ้ารอบไหนที่มีศูนย์นะ นาคก็คือจัดไปค่ะ <laughs> คือจริงๆแล้วนะคะคือมัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเราจับจุดสูตรเข้าได้นะคะเหมือนเราจับจุดสูตรออกเข้าได้อะใช่แต่จริงๆแล้วคือถามว่าแต่ละวันเนี่ยนาคได้คะแนนมาแบบไหนก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ นาคก็นั่งดูแค่ศูนย์แค่นั้นแหละถ้าศูนย์มานาคก็จัดไป เนี่ยเห็นไหมแล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวนาคจะดูนะคะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคือศูนย์ เห็นไหมเนี่ยคือมันจะมาลักษณะอย่างเงี้ยค่ะตามไม่เกิน1 ถึง 2 งวดอันนี้งวดที่2มาอันนี้เห็นไหมอันนี้ก็คืองวดที่2มา แล้วดูนะคะแล้วดูอันนี้ เนี่ยอันนี้คือศูนย์เนี่ยตามไม่เกินงวดที่3เนี่ยเห็นไหมก็มาเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือมันจะมาติดพอมันมาติดอย่างเงี้ยคือมันจะเว้นละเนี่ยมันก็จะมาลักษณะอย่างเงี้ยใช่ต้องจับจุดให้ได้นะคะต้องจับจุดให้ได้แล้วเราอ่ะถึงจะได้คะแนน แต่จริงๆแล้วนาคบอกไว้เลยนะคือเราแค่รู้สถิติของเขาออก แล้วเราก็มานั่งดู ตามที่นาคบอกวิธีนะคะเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆที่พี่จะ เอาไปแบบไหนก็คืออันนั้นนาคก็ไม่รู้นะคะแต่ส่วนมากแล้วนะคะส่วนมากที่นาคได้คะแนนมา ก็มีแต่นาคได้มากับอย่างนี้นะคะเนาะถ้าได้มาแบบไหนนาคก็บอกให้นะคะว่าได้มาแบบไหน เนี่ยค่ะนาคก็ได้มากับอันนี้แหละ นาคถึงบอกนะคะว่าจริงๆแล้วมันถามว่ายากมันก็ไม่ได้ยากนะคะแต่ทีนี้ว่าเราก็ต้องดูแล้วก็ศึกษานิดนึงเพราะว่า คือมันต้องดูด้วยตัวเองอ่ะใช่ดูด้วยตัวเองหมายถึงว่าถ้าเราจะเทียบกับสูตรของยี่กี่นะคะจดของสถิติของหวยยี่กี่ออกมาเลย ของยี่กี่ออกมากด คือจดออกมาเอาประมาณแค่ ไม่ถึง88ก็ได้ประมาณ20-30 รอบแค่นั้นเราจดออกมาแล้วเรามานั่งดูนะคะแล้วก็เราก็ศึกษา พิจารณานะคะ แต่ทุกอย่างนะคะ ให้ดูก่อนใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังในสิ่งที่ว่านาคพูดเนี่ยคือมันออกมาในลักษณะที่นาคพูดไหมเนาะ ออกมาในลักษณะที่นาคพูดไหมถ้าออกมาในลักษณะที่นาคพูดนะคะ ก็ เพื่อนๆพี่ก็ดูแล้วก็เอาตัวที่เราชอบหรือเอาเลขที่เราชอบนะคะเนาะ แต่ทุกอย่างก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ คือทุกอย่างมันต้องมีสติ เราก็อย่าไปอะไรเยอะกับตัวเลข แต่ส่วนมากแล้วนะคะ ที่นาคได้คะแนนมาทุกวันเนี่ยคือนาคก็นั่งดูอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ แล้วก็ คือดูอ่ะนาคเป็นคนที่ชอบศูนย์ ถ้าวันไหนที่ไม่มีศูนย์นะคะ คือนาคก็จะไม่ดูเลย นาคก็จะไม่ไปต่อละ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย อย่างเงี้ยมันมีศูนย์มา แล้วก็อย่างเงี้ย มีศูนย์มา คือเราก็ต้องมาเทียบดูสูตรอีก ว่าสูตรของเขาคือมันเดินแบบไหน สูตรไหนที่มันพอที่จะเดิน แล้วสูตรไหนที่แบบว่าเราน่าติดตาม มันต้องเอามาเทียบนะคะ เนี่ย อย่างของวีเนี่ยเห็นไหมสูตร5สูตร5ก็หลุดแค่ครั้งเดียวก็เดินแบบเนี้ยใช่ แล้วก็ของปกติ ก็คือสูตร6สูตร4สูตร3หลุดครั้งหนึ่งเนี่ย คือมันอย่างเงี้ยใช่ มันดูง่ายๆค่ะ มันไม่ยาก แต่เราก็ต้องดูนิดนึงแค่นั้นแหละ ดูแค่นิดเดียวค่ะ เราทำความเข้าใจกับตัวเลข เราอย่าไปมองแบบผ่านๆ ถ้ามองแบบผ่านๆมันไม่ได้หรอกค่ะ มันไม่ได้คะแนน ไม่ได้คะแนนหรอก แต่นาคเป็นคนที่ชอบพิจารณา แค่ดูนาคดูแค่ศูนย์ ถ้าวันไหนที่มีศูนย์นาคถึงจะไปต่อ แต่ถ้าวันไหนที่ไม่มีศูนย์นาคก็เฉยๆ ก็คือไม่อะไรนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ คือนาคก็ ทำเสร็จนะคะเนาะ ฮานอยก็เอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมนะคะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะเนาะ อันนี้คือเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเป็นแนวทางเท่านั้น ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้เนาะ ก็วันนี้นะคะฮานอยของวันที่1นะคะ1มิถุนายนนะคะ คือมันเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะคะ เริ่มต้นเดือนใหม่แล้ว ถ้ายังไงนะคะ หน้าก็ฝากเพื่อนๆพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นแรงใจนะคะ แล้วช่องของหน้านี้ก็คือลงสินค้าอยู่ที่ร้านด้วยนะคะเนาะหน้าก็ ทำลงนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ท่านใดสนใจนะคะ ก็ ทัก inbox ได้เลยนะคะ แล้วก็เพจของหน้านะคะ ก็มีนะคะ แล้วก็เฟซนะคะ ถ้ายังไงนะคะก็ คืองานที่ทำมันก็คือเป็นงานที่ชอบนะคะ คือมันเป็นงานที่ชอบทั้งหมดเนาะ มันเป็นงานที่ชอบทั้งหมดนะคะเนาะหน้าก็ คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะ <laughs> ชอบแบบไหนก็คือก็อย่างนั้นนะคะเนาะเราเอาสิ่งที่เราชอบเนาะถ้ายังไงก็ให้เพื่อนๆพี่ๆโชคดีนะคะหวยรัฐบาลไทยก็เหมือนเดิมนะคะเนาะนาคก็คือทำได้แค่นั้นนะคะเนาะ ตัดได้แค่นั้นแต่ถ้าตัดเยอะเกินไปมันก็อาจนะคะมันก็อาจจะนะคะอาจจะแบบ อาจจะตัดตัวที่ดับออกอย่างเงี้ยนาคก็เลยตัดแค่นั้นนะคะเนาะหวยรัฐบาลไทยก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะสูตรมันเดินนาคก็เชื่อนะคะว่ามันอาจจะ อยู่ในนั้นแหละตัวเลข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดี๋ยวเดือนมิถุนาเนี่ยคือวันที่16เนี่ยนาคจะลงสูตรให้น้อยกว่าเดิมนะคะคือนาคจะ รวดรัดตัดตอนก็คือลงเป็นแบบว่า ชุดที่แบบว่า เอาไปคัดซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเลย นาคว่าจะเอาอย่างนั้นนะคะเนาะ นาคจะไม่ลงสูตรย่อยๆนะคะนาคจะเอาสูตรที่แบบว่าเน้นๆไปเลยเนาะ เพื่อไม่เสียเวลานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็จะง่ายกับการทำงานของนาคนะคะ คือจริงๆแล้วนะคะตัวเลขนาคก็ไม่อยากทิ้งนะคะ มันก็เป็นอะไรที่ชอบอะเนาะใช่ตัวเลขนะมันเป็นอะไรที่ชอบนะคะ คือมันชอบอ่ะมันก็ทิ้งไม่ได้และตัวเลขก็คือมันเป็นที่แบบว่าคือให้คะแนนนาคแทบจะทุกวันนะคะถ้าพูดถึงเนาะ ถ้ายังไงนะคะก็เพื่อนๆพี่ๆที่รับชมนะคะก็คือ ชอบอันไหนก็คือจัดไปค่ะแต่ก็คือใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้นะคะก็รวยๆนะคะก็สวัสดีนะคะ